วันนี้พามาชมบรรยากาศของการแข่งขันว่ายน้ำในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ สาม นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไฮไลท์ของการแข่งขันก็อยู่ที่เงือกอายศรสวรรค์ภู่วิจิตรอดีตทีมชาติในวัยย่าง ห้าสิบ ปี ที่กลับมาลงแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งที่ สอง แล้วก็ยังคงสร้างความประทับใจได้เหมือนเดิมค่ะ
สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยในช่วง สามสิบ กว่าปีที่แล้ว น่าจะยังคุ้นชินกับการเรียกขานราชินีเจ้าสระดีกรี เจ็ด เหรียญทองซีเกมส์ ครั้งที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ผู้มีท่ากบเป็นท่าเก่ง ว่าเงือกอายบ้าง น้องอายบ้าง ซึ่งเจ้าตัวโด่งดังสุดๆ ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และดูเหมือนว่าบรรยากาศเก่าๆจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อเงือกอายศรสวรรค์ภู่วิจิตร ตำนานว่ายน้ำทีมชาติไทยในวัย ห้าสิบ ปี ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาช่อง เจ็ด เอช ดี ได้กลับมาลงแข่งขันในศึก Thailand Open Master Games ปีนี้ หลังจากเคยวาดลวดลายในรายการนี้มาแล้วเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งครั้งนี้เสียงทักทายเรียกน้องอายน้องอาย จากพี่ๆรุ่นเก่าดังอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม รวมทั้งยังมีคนขอถ่ายภาพไม่ขาดสาย ซึ่งเงือกอายก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แม้จะมีเวลาฝึกซ้อมแค่ สามสิบ วัน แต่แค่รายการแรกในรุ่น ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีหญิง ถ้าถนัดกบ ห้าสิบ เมตร ก็เข้าป้ายคว้าเหรียญทองให้กับทีมจุฬาภรณ์ด้วยเวลา สามสิบแปดจุดสามหก วินาที พร้อมทุบสถิติประเทศไทย และทำลายสถิติของตัวเองในรุ่น สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี ศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ หนึ่ง ที่เคยทำได้ สามสิบแปดจุดแปดสาม วินาทีลงได้อย่างน่าประทับใจ คว้าเหรียญทองได้ตามความคาดหมายค่ะ
โอ้โห เรียกว่า ตื่นเต้นนะจริงๆ แล้วไม่ได้แข่งมาสองรายการก็ skip ไป เพราะว่ามีไปติดแข่ง ภูเก็ตกีฬาแล้วก็แอบไปวิ่ง พอกลับมาก็คือจริงๆ ความพร้อมเนี่ยอาจจะแบบสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้อมจริงๆ คือ สามสิบ วัน แล้วมาแข่งก็ไม่คาดหวัง เผอิญว่าโอ้โหไม่รู้ยังไงทำลายสถิติประเทศไทยของตัวเองค่ะก็ถือว่าสำเร็จค่อนข้างจะเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้
มาสนามนี้ทุกคนเรียกน้องอายหมดเลย
น้องอายดูน่ารักหมดเลย คือทุกคนแบบว่าเป็นคุณพี่รุ่นพี่ ทุกคนเป็นวัยรุ่นหมดเลย แล้วก็คราวนี้พิเศษขึ้นรุ่นไงห้าทศวรรษอุ้ยอุ๊บ เราไปไหว้กับรุ่นพี่ทุกคนทุกคนอายุมากกว่าเราไงรู้สึกแบบเออเราก็ดูน่ารักเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ทุกคนก็ดูคล่องแคล่วว่องไวดูแบบไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่อายุเลยนะ ทุกคนแบบ young at heart หมดทุกคนเลย
พี่อายคิดว่าจะว่ายไปถึงอายุเท่าไหร่เพราะว่าบางคนโอ้โหแปดสิบเก้าสิบกว่าก็มี
นั่นน่ะไอดอลเลย ไปเรื่อยๆอ๋อจริงๆ ถ้าเราอยู่กับกีฬาเล่นกีฬาไปเรื่อยๆความแก่มันจะมาเยือนเราช้า ถ้าเราอยู่เฉยๆ ไม่อะไรเลยอ่ะชราภาพอย่างไม่รู้ตัวเลย โรคภัยไข้เจ็บตามมาก็เล่นกีฬาไปเรื่อยๆ เอาให้สนุก เอาให้เราเราแบบมี activity ที่ทำแล้วทำให้เรากระชุ่มกระชวย แล้วเราก็จะแก่ช้า
นอกจากนี้ในการแข่งขันวันแรกเงือกอายศรสวรรค์ยังคว้าอีกหนึ่งเหรียญทองจากผลัด สี่คูณห้าสิบ เมตรหญิงอีกด้วย ซึ่งหลังการแข่งขันก็เกิดภาพประทับใจ เมื่อเงือกอายได้มาเจอกับคุณยายอัญวีสมานคติวัฒน์จากทีมประชานิเวศสปอร์ตเซ็นเตอร์ในวัย แปดสิบสาม ปี ซึ่งเป็นแชมป์ฟรีสไตล์ สองร้อย เมตร ในรุ่น แปดสิบถึงแปดสิบสี่ ปีหญิง งานนี้ทั้งเงือกอายและเงือกคุณยาย ต่างก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันออกมาเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นแบบนี้ค่ะ
วันนี้ไอก็อยู่กับคุณพี่พี่ตุลนะคะพี่ตุลอายุเท่า
คุณยายค่ะ คุณยาย
เอาหน้าเราให้เป็นพี่
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุ แปดสิบสาม ปีค่ะ
แปดสิบสามปีว่ายน้ำเป็นประจำไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่จะว่ายน้ำเป็นประจำ
อ๋อแล้ววันนี้ได้เหรียญทองอะไรเอ่ย
เคย ค่ะ แล้วที่ได้ได้ดีใจที่สุดคือปวดแขนมาสองปี และตั้งแต่มาว่ายกรรเชียงเนี่ยก็หายค่ะ แล้ววันนี้ที่มาก็เพื่อมาเพื่อสุขภาพ แต่บังเอิญมาได้เหรียญโดยไม่ได้ความตั้งใจนะคะ
โอ
วัน้นี้มาดีใจมากๆและยิ่ง
เรียกว่า
วันนี้ได้มายืนยืนคู่กับ
โอ
จ้น้องอาย
โอ้
<laughs> จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเนี่ยกีฬามันมีแต่สิ่งดีๆเนอะพี่ตุลแบบ
จ้ะ
คุณยายตุลปวดแขนอยู่ดีๆตีกรรเชียงหายปวดแขน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คว้าเหรียญทองอีก
ค่ะ
ฝากบอกกับ
รัก
สวหรือว่าวัยรุ่นอย่างเราสิคะว่าให้ออกกำลังกาย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ และค่ารักษาโดยกายภาพประมาณเป็นแสนๆไม่หาย แต่มาหายด้วยการว่ายกรรเชียง
อืม นี่ไงโอ้โหกายภาพอย่างดี
ค่ะ และได้ค่ะ ได้คุณครูจิ๋วที่อยู่สระว่ายน้ำ
ค่ะ
ได้สอน ได้แนะนำวิธีท่าออกท่าอะไรจนดีวันนี้นะคะ
อืม
และแถมของแถมก็ครูโอไม่ได้เหรียญทอง ชื่นใจมากๆขอบคุณทุกท่านนะคะ
เออ อ่า
ที่น่ะ
คุณคุณยายตุ่นจูบเหรียญเลยค่ะจูบเหรียญเอามือหนูออกก่อน
แล้วก็ ค่ะ
<laughs> จุ๊บโอ้สุดยอดเลยเย
และขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะค่ะ
้ เก่งมากเลยค่ะนี่ไอดอลเลยคุณผู้ชมค่ะ <laughs>
ด้านนายวรพงษ์พัชรวิทย์ฝ่ายเทคนิคกีฬาและรองประธานการแข่งขัน Thailand Open Master Games ครั้งที่ สาม กล่าวว่าตนเองเป็นโค้ชจับสโตรกคนแรกที่เห็นแววของเงือกอาย ก่อนจะก้าวไปติดทีมชาติและกลายเป็นตำนานราชินีสระอันเลื่องชื่อ ซึ่งการได้เห็นลูกศิษย์ยังลงแข่งขันก็รู้สึกดีใจ และถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างสีสันให้กับการแข่งขันรายการนี้ได้เป็นอย่างดี
มาเที่ยวนี้มาก็ คงจะทำให้วงการว่ายน้ำคึกคักขึ้นอีกเขาเขายังเป็นตัวแม่เหล็กที่ดึงดูดความสนใจของวงการว่ายน้ำอยู่ นะก็ดีใจและก็ยินดีมากที่เขามานะเขาเพิ่งกลับมาว่ายเมื่อครั้งที่ มีมาสเตอร์ขึ้นที่ ที่กรุงเทพใช่เป็นครั้งแรกก็ทำให้วงการคึกคักและมีอดีตนักว่ายน้ำรุ่นรุ่นเก่าๆรุ่นเดียวเขาบ้างเนี่ยย้อนกลับมาเล่นว่ายน้ำกันหลายคน นะทำให้วงการดีขึ้นอืม อดีตทีมชาติมามาเยอะขึ้นกว่าเดิมนะเพิ่มขึ้นทุกรุ่น ทุกรุ่นอายุมาขึ้นมากกว่าเดิมอันนี้ก็เป็นที่น่ายินดี ก็อยากให้ทุกคนสนใจเล่นกีฬานะเล่นกีฬาอะไรก็ได้ขอให้เล่นกีฬากีฬาต้องอยู่กับ มวลมนุษย์ไปตลอดชีวิตนะอย่าอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดเล่นนะเบาลงให้เหมาะสมกับอายุเหมาะกับร่างกายนะฮะแล้วก็จะทำให้สุขภาพดี นะ
สำหรับการแข่งขันว่ายน้ำในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ สาม มีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยในจำนวนนี้เป็นนักกีฬาต่างชาติจากอินเดีย แปด คน รวมทั้งยังมีนักกีฬาต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ลงแข่งขันให้กับทีมไทยด้วย โดยมีดวงคงเจริญที่เคยผ่าน World Master Games มาแล้ว สอง สมัย รวมทั้งอดีตทีมชาติอย่างเจมส์บอนด์ณัฐพงษ์เกตอิน และทีมชาติคนอื่นๆ ลงแข่งขันอย่างคับคั่งซึ่งนักกีฬาที่อายุมากที่สุดในครั้งนี้ ก็คือจีตริกเศรษฐบุตร อดีตเอกอัครราชทูตวัย แปดสิบเก้า ปี ทำให้ในครั้งนี้มีการชิงชัยมากถึง สามร้อยหกสิบ เหรียญทอง จากประเภทเดี่ยว สามร้อยยี่สิบ เหรียญทอง และประเภททีม สี่สิบ เหรียญทอง โดยประเภทเดี่ยวแบ่งรุ่นอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป จนถึง หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป และประเภททีมผลัดมีตั้งแต่รุ่นอายุรวม หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี ไปจนถึงรุ่นอายุรวม สามร้อยหกสิบ ปีขึ้นไป พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน